มาหาเจ้าเทียหนึ่งดิ
โอเค แล้วที่หูนะผมบอกไว้เว้ย
ครับสวัสดีครับ อยู่ในช่องควานทิวพังขันเงินครับผม
มูนกำลังมาสวัสดีแล้วเสียงแล้ว
ครับ วันนี้มาพ่อพ่อควานเพิ่นพอดีครับ มาแล้วเที่ยวหนึ่งครับ แต่ว่าบ่พ่อนี่ควานกำลังพาออกกำลังกายกำลังมาครับ
สวัสดีครับเร็ว กินกล้วยมูน ขอบคุณมากๆเร็ว จ้าหวานไปเนาะโอ้ยเนาะ เอาไปแต่เสียบเลย อาชีพมังกรสวัสดีเร็ว หิวแห้งมา แห้งโอ้ย กินของหวาน จ้ามาเร็ว จ้าโอ้ย
ได้กินของหวานแซ่บแห้งครับพี่น้อง
ครับ กำลัง ขอบคุณหลายนะครับเด้อ สวัสดีครับเร็ว กินมังกร
ขอบคุณเอฟซี ทุกๆท่านครับผมที่ให้อาหารน้องช้างครับวันนี้มาอยู่กับแม่มูนครับผม แม่มูน
สวัสดีเร็ว
อยู่ข้าง แม่น้ำมูลคือเก่าครับ
อ้ำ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  ยัง ยัง <laughs> อยากแห้ง แบบบ่
เอ้ยมนต์เมืองกึ่งครับหายกว่าสร้างแม่ม่านครับผม
อืม ขอบคุณครับ ครับ ครับเอา มันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเผา อืม โอ้
โอ้โหโยนเข้าปากพิษว่ะอยากแห้งอะ
เฮียซ้ำ
<laughs>
หิวหลายหิวหลายครับ
เออเสียงคนหย่ำไหม
ครับผม
โอ้ยจั่วจั่วจั่ว
จับจุบจับ
แซ่บแห้งครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม
ครับขอบคุณหลายนะครับเด้อยัง ขอบคุณค่ะ งี้ดัง ขอบคุณดัง จ้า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 หวานหวานจ้า หวานมากๆเลย เอาคำสุดท้าย เสียง ดัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกันเร็ว <laughs> ไม่อยากเลยว่ะ เอาขอบคุณครับ
ตื่นเสียงยัง
ครับ ครับ อ่า
เออเอา กินกินเรากิน
หมดแล้วครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อบาทนี่ ให้น้องๆสร้างได้กินหวานๆ <laughs> มากโพดครับของหวาน
อยากมาเที่ยวมาชมก็มาได้เลยครับเด้อหรือว่าสิอยาก
ในการง่ายได้ครับ
ให้อาหารช้าง มาอยู่กับสร้างก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ครับผม ควานบุญหลายก็สิรับสายได้ทุกเมื่อครับผม ทั้ง ไอ ดี ไลน์พร้อมครับ เบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรศัพท์นี่แหละครับผม หรือว่าสิเป็นทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับ บุญหลายพลายสมหวัง ทักแชทมาได้เลยครับผม
ติดตามได้ครับ
ครับก็ฝากไว้น้ำแน่ด้วยครับเด้ออ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ทั้งหลายครับผมฝากช่องน้อยๆไว้น้ำแน่ครับผม
ขอบคุณครับเร็วเสียง เสียง ดังๆ จ้าจ้าจ้า จะมั่วยำไรล่ะจ้าก่อน จ้ากับว่าจ้าเนาะ นัดเข้าปากสร้างบ้าน <laughs>
กล้วยเข้าปากแล้วก็เหลือบักนัดเข้าปากแล้วครับบัดนี้ โอ้ยคิดฮอด เอฟ ซี ว่าเดมือเจแดเจแดมา
จ้าเร็วจ้าเร็ว จ้าก็เร็วจ้าก็เร็ว
อ้วนคือเก่าครับผม
จ้ามุ่นจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าเจ็บเจ็บจ้า
นี่ครับ ทางแม่มูลครับ
ครับกำลังพาไปออกกำลังกายมา
ควานผ้าไปออกกำลังกายมาผมมารอบนึงแหละครับยังบ่พอนี่เพิ่งมาพอครับผม อากาศ ร่าเริงดีครับผม
อากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีครับช่วงเย็นๆครับ ยามมื้อแลง อาหาร นี่ครับสับปะรด หรือว่าบักนัดของบ้านเฮานี่แหละ พอควานเพิ่นก็ได้ เอามาให้ อยู่กับบรรยากาศฝั่งริมมูลคือเก่าครับพุ่นนะครับแม่น้ำมูลอยู่พุ่นครับผมโอ้ แม่น้ำมูลครับผม นี่ครับริมแม่น้ำมูลครับผม นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อยู่กินตามธรรมชาติไปซะแล้วครับ หลังจากกินกล้วยแล้วก็กินบักนัดต่อครับผม
ครับ
ยกมือแก้แดอยากกินอีกดินี่ โอ้หมดแล้วครับ อยู่บนรถก็หมดแล้วครับ
ขอบคุณจ้า
อืม ขอควานเพิ่นครับโอ้นหมดแล้วครับ <laughs>
จ้าจ้าจ้า
เอามาเต็มรถก็หมดแล้วครับ เพราะว่าแจกแจกแจกหลายๆตัวครับ
ขอบคุณค่ะ
แจกหลายเชือกครับ
หมดแล้วเสียงเร็ว
บ่เอาแล้ว
แล้ว มีของกินเลยบ่
บ่มีของกินบ่บอกบ่จ้า เออ ท้องเพออกเพออก ขาเหียนเบิด
อีหัวโยนขายเห็น
ครับกินเป็นตาแซ่บครับครับ แม่มูนเพิ่น เพิ่งเสียงยำบู๊ย เป็นตาสีอ่อนคืออย่างนี้นะครับ พูดนะ หักโปะเทียเดียว
ทุกมือเริ่มเหลือสองสามก่อว่ะ เพียอันนี้กินตัวมือพุ่นป่ะ เศร้าแรงเศร้าแรงเลย
เออเขาก็จะเบื่อแน่แล้วเนาะ
แต่ก่อนบ่มี แต่ก่อนบ่มีเหลือเลยเนี่ย นี่หยาเลยมึง
ขันเงินจนบ่กินนะครับ
มึงหันว่ากันเหลือต้องมือ
นี่บ่ให้กินสับปะรดสองมือสามมือแล้วครับ หาแนวใหม่ให้กิน นี่พังแม่มูลเพิ่นโอ้กินดีมากครับ กินได้ทุกมื้อครับผมนี่ สวงบ่มียุบ <laughs> ให้ก็สร้างแม่ม่านทุกมื้อครับ ทุกเวลาอีกพร้อมครับผม กินดีแห้งครับผม
มันใส่ร่างผูกกินเปียกอ่ะ อืม
ฟังเสียงหยังน้อ
อย่างมันต้องใช่ มันอิ่ม
โอ้ยเสียงยำแม่ดังกรอบกรอบกรอบไม่ก็กินหมูกรอบอ่ะ สาวล้างท่วม เยี่ย เอาก็ฝากไว้น้ำแน่เด้อครับเด้อฝากช่องไว้น้ำแน่เด้อครับช่องควานทิวพังขันเงิน ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามได้คลิป ได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ สิคลิปต่อไปนั่นสิ พาไปเบิ่งตัวใดก็ติดตามตอนต่อไปเด้อครับเด้อ ท้ายคลิปนี้ครับผมทางช่องก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ